ทางภาคอีสานเนี่ยมีตำนานเก่าแก่สนุกสนุกเยอะนะครับอย่างเช่นตำนาน หนองหาน ผาแดงนางไอ่นี่ท่านผู้ฟังเคยได้ยินไหมครับ การครั้งหนึ่งในเมืองหนองหานเนี่ยมีพระยาองค์หนึ่งเสวยราชสมบัติ ก็มีพระธิดาองค์หนึ่ง มีชื่อว่าไอ่คำ ไอ่คำนี่ทางลาวเขาเรียกนางคำผิว ไอ่คำนี่มีรูปโฉมสวยสดงดงามเหมือนช่างเขียนเอาไว้ เสร็จแล้วพระยาซึ่งเป็นบิดาก็มอบปราสาทกลางเมืองให้อยู่จนกระทั่งโตเป็นสาวอายุสิบหกปีก็ยังอยู่ในปราสาทนั่นแหละ ครั้งนั้นก็มีหลานชาย ของพญาพาน ชื่อท้าวผาแดง มีความรักใคร่ต่อนางไอ่คำก็เที่ยวไปเที่ยวมาไม่ได้ขาด นางไอ่คำก็ชอบนะ เพราะท้าวผาแดงรูปหล่อ นางไอ่คำก็ชอบ ก็ปรากฏว่ามีผู้ชายมาชอบอีกคนหนึ่งเป็นหลานของพญานาค ชื่อว่าพังคีอ่า พังคีก็อยากจะได้นางไอ่คำมาเป็นเมียเหมือนกัน ก็ผู้หญิงสวยๆน่ารักอย่างนั้นอ่าใครๆก็อยากจะได้ ไม่ว่าคนว่านาคก็อยากได้กันทั้งนั้น พญานาคพังคีก็แปลงร่างเป็นคนมาเกี่ยวพาราสีมาจีบทุกวันนะ วันไหนมาเจอท้าวผาแดงก็กลับ อ่าถ้าวันไหนมาไม่เจอ เจอแต่ นางไอ่คำคนเดียวก็จะเข้ามาคุยกับนางไอ่คำทุกวันเนี่ยอยู่มาวันหนึ่ง พญานาคพังคีก็คิดถึงนางไอ่คำมากก็อยากจะเห็นหน้าอยู่เป็นกำลังจนทนไม่ไหว วันนั้นนึกสนุกยังไงไม่รู้ แปลงตัวเป็นกระรอกเผือกตัวหนึ่งมีเครื่องสังวานทองคำแขวนตามคอกระโดดโลดเต้นไปมาตามกิ่งไม้ อ่าก็คงจะเป็น เป็นคนที่ ชอบสนุกขี้เล่นพอสมควรนะนะแปลงตัวเป็นกระรอก มารวมกับฝูงกระรอกทั้งหลายที่กำลังวิ่งเล่นกันอยู่บนต้นไม้อะแหละ จนกระทั่งมาถึงปราสาทนางไอ่คำ ทีนี้พอชาวบ้านเห็นกระรอกประหลาด มีอะไรตัวอะไรแขวนเยอะแยะหมดสวยด้วย ก็ต้องการจะจับเอาอ่า ช่วยกันดักหน้าดักหลัง แม้ว่ากระรอกพังคีจะหนีไปทางไหนโดดไปป่าไหนคนทั้งหลายก็วิ่งตามอย่างไม่ลดละ ในที่สุดก็ฆ่ากระรอกตัวนั้นได้ แต่ทีนี้พอกระรอกตายลง ตัวกลับใหญ่โตขึ้นมาขนาดเท่าม้า เป็นเหตุอัศจรรย์ ชาวเมืองก็บอกเฮ้ย เว้ยประหลาดเว้ยฮะกระรอกตัวนี้ตอนที่พวกเราไล่มาก็ธรรมดาธรรมดาจะพอถูกฆ่าตายทำไมตัวมันขยายใหญ่โตเยอะแยะอย่างกับม้า อ่า กระรอกเผือกนี่ทางอีสานเขาเรียกกระรอกดอนอ่า คนก็บอกว่าเอ๊ะตัวมันใหญ่ขนาดนี้ไม่ควรเอาไปกินหรอกแต่บางคนก็บอกว่าโอ้ยลาบมาถึงปากเราแล้วกินเลย โอ้ยกระรอกนี่ไม่น่าหาเนอะพูดอย่างอื่นไปได้เออมักชิ้นชิ้นก็แล่นมาหามักปลาปลาก็แล่นมาโผดกินโลดว่างั้นเท่านั้นละ ลงมือเฉือนเอาเนื้อ อ่าเอาไปแบ่งกันเฉือนเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่หมดมันเยอะ ขนาดเต็ม เกวียนเล่มหนึ่ง อ่าไม่พอใส่เนื้อกระรอก ก็บรรทุกมา เข้าไปในเมืองแจกจ่ายชาวบ้านชาวเมืองจนทั่วชาวเมืองต่างก็ประกอบอาหารต่างๆลาบมั่งแกงมั่ง กินกันทุกหลังคาเรือน ปรากฏว่าเนื้อกระรอกอร่อยถูกใจทั้งหวานทั้งมันว่าแซ่บแต้ว่าอย่างนั้น ท้าวพังคีเนี่ยเมื่อตายลงวิญญาณก็กลับไปเฝ้า พญานาคผู้เป็นลุง ลุงก็โกรธเหมือนถูกตีขนดหางนะเรียกรวมพลบริวารทันทีหลานตายทั้งคนนี่นะ แถมโดนเอาเนื้อไปกินอีก เรียกระดมพลจะได้ไปทำลายเมืองหนองหานให้ล่มจมลงให้สมแค้น พอตกค่ำ ถึงเที่ยงคืนพญานาคและบริวารก็เริ่มทำลายเมืองหนองหาน บ้านใครที่กินเนื้อกระรอกก็จะถูกถล่มให้จมลงไปในดินให้หมดทั้งที่กำลังหลับสนิทนะตอนนั้นน่ะ เวลานั้นเองท้าวผาแดงก็ขี่ม้ามาพร้อมกับบ่าวคนหนึ่ง มาที่เมืองหนองหานจะมาหาแฟนมาถึงกลางเมืองก็เจอแต่บ้านเรือนล่มสลายเสาเรือนล้มระเนระนาดกองกันพะเนินเทินทึกหมด ท้าวผาแดงก็วิ่งขึ้นไปบนปราสาทของนางไอ่คำก็เรียกหานางไอ่คำ น้องเอ้ยเอ้ยที่รักของพี่เอ้ยวันนี้พี่มาเห็นประหลาดเหลือกลางเมืองบ้านล่มสลายเห็นแต่เสาเรือนละเกะละกะเพราะอะไรอะฮะ นางไอ่คำก็บอกพี่เอ้ยวันนี้คนชาวเมืองฆ่ากระรอกตัวหนึ่ง เอามากินเอาเนื้อมากินกัน ทั้งนั้นเลยอ่ะอ่ากินกันทั้งเมืองเลย เอาแล้วเธอกินหรือเปล่ากินอ้าวซวยแล้วสิทีนี้ เนื้อกระรอกอ่ะอร่อยดีท้าวผาแดงก็บอกว่าน้องเอ๋ยพี่เกรงว่าจะถูกพญานาคมาถล่มจอมเมืองซะแล้วล่ะฮะเห็นมันพังยุบมาเป็นแถบแถบแถบอะ ถ้าน้องต้องการจะพ้นจากความตายหนีไปพร้อมพี่เร็วๆเข้าขึ้นมาเลย พอท้าวผาแดงกล่าวจบนางไอ่คำก็เด้งขึ้นม้ามาเลยไม่ต้องเก็บข้าวของละอ่าหนีจากเมืองพร้อมท้าวผาแดงคืนนั้น นางไอ่คำและท้าวผาแดงขึ้นหลังม้าบ่าวก็เกาะหางไว้นั่นเนี่ยบังคับม้าให้รีบควบออกจากหนองหาน คืนนั้นพญานาคและบริวารทั้งหลายก็ช่วยกันถล่มเมืองจนราบกลายเป็นหนองบึง ตัวเมืองปราสาทบ้านเรือนถูกสูญหายไปชั่วพริบตา บรรดาชาวเมือง กำลังนอนหลับฝันหวานนี่เที่ยงคืนไม่ได้ระแวงภัยร้ายอะไรพอบ้านโดนยุบถล่มอ่าพังลงก็ตกใจร้องขอความช่วยเหลือกันลั่นไปหมดเอาค่อยเด้ช่วยค่อยเด้ตกลงว่าชาวเมืองเหล่าใดที่กินเนื้อกระรอกตัวนั้น ต่างก็ถูกฝูงนาคและงูกินเป็นอาหารตายทั้งหมด เมืองหนองหานล่มจมคงเหลือแต่หญิงม่าย บ้านหญิงม่ายสามหลัง เพราะว่าไม่ได้กินไม่ได้รับแจกเนื้อกระรอกจากชาวบ้านก็รอดจากความตายเพราะแค่ <laughs> ไอ้หนุ่มพวกหนุ่มๆไม่เอามาให้เอาไปให้แต่บ้านสาวๆบ้านแม่ไม้ไม่ให้อ่า ตกลงแม่ไม้เลยไม่ตายเหลืออยู่สามบ้านนอกนั้นพังหมด เมื่อชาวเมืองต่างถูกทำลายกลายเป็นผีเฝ้าหนองหานหมดแล้วอ่า ทีนี้ผีเจ้านาคพังคีก็ค้นหาซากศพนางไอคำ ซึ่งเป็นแฟนก็นึกว่าคงจะตายอยู่ในนั้นอ่าดีเป็นผีจะได้ไปอยู่ด้วยกันเพราะเป็นผีด้วยกัน หาไม่เจอ ก็เลยดำดินตามรอยม้าของท้าวผาแดงซึ่งเดินทางออกไปไกลแล้ว อ่าเจ้านาคพังคีนี่มีฤทธิ์มุมานะตามอย่างไม่หยุดหย่อน ทางที่นาคพังคีตามไปถึงตอนไหนแผ่นดินตอนนั้นก็จะยุบหวบหวบหวบลงไปเหมือนกับเหวเหมือนกับคลอง ในที่สุดก็ไปตามทันม้านะ ไปตามทัน ในสามบ่าวคนสนิทซึ่งห้อยหางถือค้องมาด้วยอ่า เห็นพังคีนาคตามมามาถึงที่ไหนดินก็ถล่มถึงที่ไหนดินก็ถล่มอ่า ในสามก็จมลงแค่เอวอ่าแต่ก็ยังยังยังจับม้าไว้นะม้าก็ลากถูรูถูกังอ่า ก็ตกใจบอกนายดึงเข้าไว้หน่อยท้าวผาแดงก็บอกค้องนะมึงจะถือไว้ทำพ่อของเราทิ้งไปดิ <laughs> ในสามก็ทิ้งค้องลง ตรงนั้นแหละอ่าจนบัดนี้เขาเรียกว่าตรงนั้นว่าทิ้งค้องอ่า ท้าวผาแดงก็เร่งมือลงแส้ม้าอย่างหนักแต่ว่าม้ามันอ่อนแรงแล้วหมดแรง ไปเร็วก็ไปไม่ได้นาคพังคีได้โอกาสก็กระวัด ดึงเอานายสามซึ่งเป็นบ่าวลงมาได้อ่า จัดการซะเรียบร้อยชาวบ้านเขาขนานนามตรงนั้นว่าบ้านห้วยบักสามว่าอย่างนั้น พอเจ้าสามเป็นเหยื่อนาคพังคีไปแล้วเหลือแต่เท้าผาแดงกับนางไอ่คำ นั้นม้ามันก็แบกน้ำหนักเบาขึ้นมาหน่อยก็สามารถหนีต่อไปได้อีกแต่นาคพังคีก็ไม่ละความพยายาม ในที่สุดก็ ตามจนกระทั่งถึงถึงขาม้าเนี่ยแผ่นดินทรุดหวบอ่า ทรุดหวบม้าก็ล้มล้มก็กระวัดเอานางไอ่คำตกลงจากหลังม้านางก็ร้องให้ท้าวผาแดงช่วยท้าวผาแดงก็เหลียวมองข้างหลังอ้าวสุดปัญญาจะช่วยได้แล้วเพราะว่านาง พญานาคพังคีเกี่ยวร่างนางจมดินไปแล้ว คงเหลือแต่ม้ากับท้าวผาแดงก็กลับคืนเมืองอย่างอกอกสั่นผันแผวน พอได้นางไอ่คำไปเมืองบาดาลแล้วนาคพังคีก็แสนที่จะดีใจที่เป็นฝ่ายชนะ ได้นางไอ่คำมาได้ ส่วนท้าวผาแดงเองพอไปถึงตัวเมืองตัวเองแล้วทุกโศกเศร้าถึงนางไอ่คำหงอยเหงาไม่เป็นอันทำอะไร ส่วนนางไอ่คำถูกนาคพังคีพรากเอาตัวจากท้าวผาแดงไปก็ไม่ยอมแตะต้องอาหารจนร่างกายซูบผอมในที่สุดก็ตรอมใจตาย ตั้งแต่นั้นมาเมืองของไอ่คำ ซึ่งถูก พญานาค ล้างแค้นเนี่ย แล้วก็วิญญาณของพังคีนาคให้บริวารทำลายจนล่มจมกลายเป็นหนองบึง คนทั้งหลายก็เรียกกันว่าหนองหานมาจนกระทั่งถึงสมัยปัจจุบัน นะครับ อันนั้นก็เป็น ตำนานเก่าแก่ ผาแดงนางไอ่เนี่ยลำตัดเอามาเล่นด้วยอ่ะ พวกหมอลำก็เอามาเล่นกันอยู่เป็นประจำนะครับ เป็นตำนานเก่าแก่ของชาวอีสานอีกเรื่องหนึ่งครับ เรื่องของตำนานที่มาจากสถานที่ต่างๆในจังหวัดต่างๆเนี่ยก็มีเยอะมีแทบจะทุกจังหวัดนะ อย่างเช่นวังบัวบานเนี่ยท่านผู้ฟังที่เชียงใหม่เนี่ยนะ อ่า ท่านผู้ฟังคงจะเคยได้ยินสาวเครือฟ้าบ้าง น้อยใจยาบ้างนะครับ นั่นเป็นเรื่องแต่ง เป็นเรื่องแต่ง แต่ว่า เรื่องวังบัวบานเนี่ยเป็นเรื่องจริง นะครับเกิดขึ้นไม่นานนี้เอง ทีนี้ วังบัวบานเนี่ย ที่มาดังตอนหลังนี่ เพลงของวงดนตรีสุนทราภรณ์ผู้ขับร้องคือมัณฑนาโมรากุลนะ หลายสิบปีมาแล้วยังเป็นอมตะ อยู่จนกระทั่งทุกวันนี้ วังบัวบานนี่มันอยู่ที่ น้ำตกห้วยแก้วดอยสุเทพเชียงใหม่ นะ แต่เดิมสถานที่ตรงนั้นเป็นโตรกผาสูงชัน มีแอ่งน้ำขนาดใหญ่ น้ำจะตกลงมาจากดอยสูงมาพักอยู่ตรงนั้น ก็เลยกลายเป็นแอ่งน้ำหรือว่าวังน้ำวนเวลาน้ำไหลแรงเนี่ย ไหลวนน่ากลัวอันตรายมาก บริเวณที่เป็นที่เขาเรียกวังบัวบานเนี่ยจะขึ้นดอยสุเทพไปประมาณสองกิโลเมตรท่านผู้ฟัง อยู่ทางซ้ายอ่า มีป้ายบอกวังบัวบานเห็นชัดเจน คือเรื่องของวังบัวบานเนี่ยบัวบานนี่เป็นชื่อคน ไม่ใช่ว่าตรงนั้นมีบัวนะมันเป็นที่น้ำตกกับบัวไม่มีสักดอก ไม่มีหรอก เป็นชื่อคน เป็นครูครับ ครูบัวบานเนี่ยเป็นครูอยู่ ที่ตัวเมืองเชียงใหม่รูปร่างหน้าตาสวยงามมาก ตอนสาวๆนี่ ไอ้หนุ่มจีบกันเจียวไปหมด แต่ว่าครูบัวบานแกเป็นคนเรียบร้อยแกก็ไม่ได้ตกลงปรงใจกับใคร จนกระทั่งมาเจอกับปลัดอำเภอ ปลัดอำเภอคนนี้มาจากกรุงเทพย้ายมาประจำที่เชียงใหม่อ่า นิยายรักก็เลยเริ่มจากจุดนี้แหละ ทั้งสองก็รักกัน แล้วก็มั่นทำพิธีมั่นหมาย แต่งงานเป็นสามีภรรยาโดยถูกต้องกันตามกฎหมายแล้วเขาไม่มีอุปสรรคอะไรมา แบบเดียวกับสาวเครือฟ้าอะไรนั้นไม่มี นะ แต่ทีนี้ครูบัวบานเนี่ยไม่เคยทราบถึงเบื้องหลังอย่างหนึ่งของปลัดหนุ่มคนนี้ไม่ใช่มีเมียนะ ผีการพนันเข้าสิงครับ ก่อหนี้ก่อสินเอาไว้มากมาย จนกระทั่งครูบัวบานเนี่ยต้องวิ่งเต้นหาทางกู้หนี้ยืมสินมาให้สามีเพื่อปลดหนี้ พอเมียใช้ให้ผัวก็ยิ่งเอาหนักเลย อ่าผีการพนันเข้าสิงเอาหนี้มาเพิ่ม ตอนหลังบัวบานก็รู้เรื่องจริงทั้งหมดก็เห็นว่าสามีเป็นนักการพนันก่อหนี้สินจนไม่อาจจะใช้หนี้หมดได้ ฐานะครูนี่เงินเดือนนิดเดียวไม่พอใช้หนี้แทนสามียอดรัก สามีเนี่ยรักการพนันมากกว่ารักเมีย แต่ว่าบัวบานก็ยังคงเป็นบัวบานที่จงรักภักดีต่อสามี ไม่พูดอะไรวันๆไม่ได้กินอะไรใช้หนี้เขาหมด ก้มหน้าก้มตาใช้หนี้ใช้สิน แต่แทนที่จะเบาบางกลับเพิ่มมากขึ้นไปอีกมากขึ้นไปอีกอ่าเป็นภาวะสุดแสนจะทน ผลสุดท้ายสามีโดนย้ายไปอยู่จังหวัดอื่นแล้วตอนไปก็ไม่บอกด้วยนะอ่าแอบหนีไป สิ่งที่ทิ้งไว้ก็คือหนี้สินที่ตัวเองไปกู้มาให้แก่สามีเนี่ย นี่คือจุดรันทดที่นำมาสู่ ตำนานอันแสนเศร้าของอดีตครู ทางออกของบัวบานเวลานั้นก็คือตาย ความตายที่จะยุติความกลุ้มความเจ็บปวดจากการที่มีผัวแล้วเอาดีไม่ได้ บัวบานออกจากบ้านแต่เช้าตามปกติใครต่อใครก็นึกว่าคงจะไปสอนหนังสือ แต่บัวบานเดินทางไปที่ดอยสุเทพ ไปไหว้พระ พอเสร็จเรียบร้อยก็เดินย้อนลงมาจนถึงบริเวณที่ว่าเป็นอันตรายของน้ำตกห้วยแก้วตรงนั้นแหละ ทางโรงเรียนเห็นบัวบานไม่มาทำงานก็อุตส่าห์ไปตามที่บ้านก็ได้รับแต่คำตอบว่า ออกจากบ้านไปตั้งแต่เช้าแล้ว ไม่มีใครเจอบัวบานไม่รู้บัวบานหายไปไหน แท้จริงเวลานั้นบัวบานไปยืนสงบนิ่งอยู่บนหน้าผาสูงเหนือสายน้ำห้วยแก้ว แล้วก็ตัดสินใจกระโดดจากหน้าผาสูงบริเวณก้อนหินใหญ่พุ่งตัวลงมากระทบโขดหินดังสนั่น ร่างแหลกเหลวขาดใจตายทันที มีคนพบศพบัวบานในสภาพที่เกือบจำไม่ได้ แต่ผลสุดท้ายตำรวจก็จำได้เพราะว่าบัวบานเป็นคนเชียงใหม่ มีอาชีพครูเป็นคนที่มีคนรู้จักมากโดยเฉพาะเป็นภรรยาของปลัดอำเภอ การตายของบัวบานคนเชียงใหม่รู้ดีว่าเกิดจากรอยบาปที่สามีสร้างเอาไว้ให้นั่นเอง กล่าวกันว่าภายหลังจากที่บัวบานตายไปประมาณเจ็ดวันมีคนเห็นเงาร่างชุดขาวของผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่บนหน้าผา บริเวณที่บัวบานกระโดดน้ำตาย ลักษณะการยืนก็หมดอะไรตายอยากคนก็วิ่งขึ้นไปเพราะกลัวคนจะโดด น้ำตายแบบบัวบานแต่ว่าพอวิ่งขึ้นไปร่างในชุดขาวก็หายไปแล้ว เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นหลายครั้ง จนชาวบ้านเขาก็สันนิษฐานกันว่านั่นคือดวงวิญญาณของครูบัวบานแน่นอนที่ปรากฏให้เห็นคือคนยืนชุดขาวเนี่ยอันเนี้ยเป็นเป็นตำนานของของวังบัวบานเลย แล้วความเชื่อก็ยังมีอีกต่อไปว่าวันดีคืนดีดวงวิญญาณของครูสาวนี่จะปรากฏร่างตรงหน้าผาแห่งนั้น ชาวบ้านทั้งหลายก็เลยตั้งชื่อสถานที่อาถรรพ์แห่งนี้ว่าวังบัวบาน เพื่อเป็นอนุสรณ์ของครูสาวผู้พลีชีพแก้ปัญหาชีวิตครอบครัว สถานที่อาถรรพ์แห่งนี้ต่อมาก็มีหนุ่มสาวเคยพากันจูงมือกระโดดหน้าผาตรงนี้ตายบ่อยบ่อยๆจนกระทั่งทางการต้องสร้างเรือนพักให้คนงานคอยดูแลขัดขวางไม่ให้มีใครโดดหน้าผาตายกันอีกต่อไปครับ เออนั่นก็เป็นเรื่องแปลกอ่า ไม่ใช่ตำนานนะครับอันนี้เรื่องจริงเหตุการณ์จริงนะครับ เรื่องของวังบัวบานนี่ไม่เหมือนสาวเครือฟ้าไม่เหมือนน้อยใจยาครับนั่นเป็นนิยายครับเดี๋ยวพักสักครู่ครับ นิทานของมหาอ่อนอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับความริษยาครับ ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งมีชายสองคนเป็นสหายกัน คนหนึ่งมีปกติโลภจัดชาวบ้านเขาเรียกนายโลภนายโลภะ อีกคนหนึ่งริษยาจัด ชาวบ้านเขาก็เรียกว่านายริษยา สหายคู่นี้ทั้งโลภทั้งริษยาเนี่ยตามนิยายกล่าวว่ายากจนมาก เมื่อถูกความยากจนบีบคั้นมากเข้าทั้งสองคนก็พากันไปทำพิธีกรรมบวงสรวงเทพเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์ที่เทวสถานแห่งหนึ่ง ขอให้เทพเจ้าประทานลาภผลให้แก่ตัว เมื่อพิธีบวงสรวงสิ้นสุดลงเทพผู้ศักดิ์สิทธิ์ก็แสดงตนให้ปรากฏในที่เฉพาะหน้าของคนทั้งสอง เสร็จแล้วก็บอกว่าเราชื่นชมพลีกรรมอันจงรักภักดีของเจ้าทั้งสองอ่า จงขอพรเถอะเจ้าขอสิ่งใดเราจะให้สิ่งนั้นแต่ว่าใครขอก่อนเท่าไหร่ก็จะได้เท่านั้นส่วนคนขอทีหลังจะได้สิ่งนั้นเหมือนกันแต่ว่าได้สองเท่า พอได้สดับคำของมหาเทพอย่างนั้นในโลภะผู้โลภจัดก็คิดว่า ถ้าเราขอพรก่อนก็จะได้ลาภผลเพียงส่วนเดียวเอาไว้ขอทีหลังดีกว่าจะได้ถึงสองเท่า คิดได้อย่างนี้ก็นั่งนิ่งคอยเชิงอยู่เพื่อให้นายริษยาขอก่อน ก็เป็นจริงตามที่นายโลภะคาดเอาไว้ นายริษยามาเห็นนายโลภะนิ่งก็เข้าขอพรก่อน ในทันทีที่ขอพรก็ฉุกคิดขึ้นมาว่าเราเป็นผู้ขอก่อนเนี่ยได้เพียงส่วนเดียว ในโลภะขอทีหลัง ได้ถึงสองส่วนมันก็จะดีกว่าเรา เราอยากขอของดีซึ่งเป็นลาภผลเงินทองเลยขอความพินาศดีกว่าเพราะเราขอก่อนจะได้พินาศน้อยในโลภะขอทีหลังจะได้พินาศเยอะถึงสองเท่า คิดอย่างนั้นแล้วก็เข้าไปหาเทพเจ้าแล้วก็ทูลขอก่อนว่า ข้าแต่เทพผู้ศักดิ์สิทธิ์ผู้เมตตาต่อผู้ภักดีถ้าหากพระองค์พอใจข้าและปรารถนาจะอนุเคราะห์ข้าพเจ้าแล้วขอจงให้ข้าพเจ้าตาบอดไปข้างหนึ่ง เทวดาก็กล่าวว่าจงเป็นไปอย่างนั้นนายริษยาก็ตาบอดไปข้างหนึ่งทันที นายโลภะก็กระยิมยิ้มย่องคิดว่าคราวนี้แหละเราจะรวยแน่รวยสองเท่าหลงเข้าใจผิดคิดว่านายริษยาคงจะขอทรัพย์สินเงินทองเป็นแน่ เพราะไม่ทราบว่านายริษยาขออะไร เห็นนายริษยาขอพรแล้วก็เดินตรงออกไปเลยไม่ได้เหลียวหลังกลับมาก็ตรงเข้าไปกราบเทพเจ้าขอพรว่า ข้าแต่เทพเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์ข้าพเจ้าขอพรเช่นเดียวกับที่นายริษยาขอไว้ เทพเจ้าก็บอกว่าจงเป็นอย่างนั้นในทันทีนายโลภะก็ตาบอดทั้งสองข้าง นายริษยายากจนใจแทบขาดน่าจะขอลาภยศเงินทอง แต่เพราะกลัวเพื่อนจะได้ดีสองเท่าก็เลยยอมตาบอดเพื่อให้เพื่อนตาบอดมากกว่า นายโลภะแทนที่จะขออย่างอื่นก็กลัวจะไม่ดีเด่นกว่าเพื่อนอุตริไปขออย่างเดียวกับเพื่อนก็เลยตาบอดทั้งสองข้าง รวมความว่าทั้งสองนายไม่ได้ผลดีอะไรเลยได้แต่ความพินาศด้วยกันทั้งคู่ นิทานธรรมคดีเรื่องนี้ตลอดทั้งเนื้อหาก็สอนให้รู้ว่า มีความชั่วอยู่ที่ไหนก็มีความพินาศรออยู่ในที่นั้น ครับ เพราะฉะนั้นชื่อเรื่องว่าความโลภและความริษยาพาพินาศคำตอบก็คือตามที่ได้กล่าวมาแล้วทั้งหมดเนี่ยครับ เรื่องของความอิจฉาริษยาเนี่ยมีอีกเรื่องหนึ่ง มีพ่อค้าคนหนึ่งเช่าลาจากเจ้าของลาคนหนึ่งให้บรรทุกสินค้าไปขายยังต่างเมือง ขณะที่รอนแรมมากลางทางนั้นแดดร้อนจัด พ่อค้าแล้วก็เจ้าของลาที่มาด้วยก็หาร่มเงาที่ที่ไหนก็พักร้อนไม่ได้ก็เลยหยุดลา แล้วทั้งสองต่างก็อาศัยเงาลาเนี่ยเป็นที่กำบังแดด สักครู่หนึ่งการทะเลาะเบาะแว้งก็เกิดขึ้นเพราะแย่งเงาลากัน พ่อค้าผู้เช่าลาก็กล่าวขึ้นมาก่อนบอกนี่ไอ้เจ้าของลา แกไม่มีสิทธิ์อะไรที่จะมาอาศัยร่มเงาของลาตัวนี้นะเพราะลาตัวนี้ข้าเช่าแล้วเสียเงินให้แกแล้ว ข้าย่อมมีสิทธิ์ในเงาลาตัวนี้ทั้งหมดแกออกไปให้พ้นข้าจะบังเงาลาคนเดียว เจ้าของลาได้ยินอย่างนั้นก็แย้งก็แกเช่าแต่ตัวลาต่างหากแกไม่ได้เช่าเงาลาด้วยนี่หว่า ถ้าแกเช่าทั้งตัวลาและเงาลาด้วยข้าจะต้องคิดค่าเช่าให้สูงกว่านี้ เพราะฉะนั้นข้าจึงมีสิทธิ์เป็นเจ้าของเงาลาแต่ผู้เดียวแกต่างหากละที่จะเป็นผู้อาศัยเงาลาไม่ได้แกออกไปให้พ้นนะ ผู้เช่าลาก็บอกว่า เงาลามันติดกับตัวลานี่ค่าเช่าลามันก็ต้องได้เงาลาด้วยสิว่ามันถึงจะถูกเจ้าของลาก็ค้าน แต่ตามข้อตกลงแกเช่าแต่ตัวลาแกไม่ได้บอกว่าจะเช่าเงาลาด้วยนี่ ถกเถียงกันไปถกเถียงกันมาการโต้เถียงก็ทวีความรุนแรงยิ่งขึ้นถึงขั้นวางมวยกันเพื่อจะให้รู้แพ้รู้ชนะ ชกต่อยกันไปบ้างตีกันไปบ้าง ลาซึ่งกำลังยืนอยู่ในที่นั้นก็พลอยถูกลูกหลงจากการตีกันในระหว่างเจ้าของและผู้เช่า มันทนเจ็บไม่ได้มันก็วิ่งหนีไปไม่ทราบว่าไปทางไหน ฝ่ายเจ้าของลาและผู้เช่าเมื่อชกต่อยทุบตีกันจนหมดแรงไปด้วยกันทั้งคู่แล้วก็เลิกรากันไปเอง พอต่างฝ่ายต่างฟื้นขึ้นมาเจ้าของลาก็มองหาลาของตัวไม่เจอแล้ว ผู้เช่าลาก็มองหาลาและสินค้าของตัวไม่เจอ ทั้งสองคงพบแต่ตัวของตัวเองเท่านั้นเอง คติธรรมจากนิทานเรื่องนี้ก็สอนให้เรารู้ว่าคนเห็นแก่ตัวนั้นในที่สุดก็จะเหลือแต่ตัวเหมือนกับนิทานเรื่องที่เล่าให้ฟังนี้แหละครับเวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังที่เคารพขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์ยอดพบกันใหม่วันต่อไปครับสวัสดีครับ